สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันนะคะสำหรับของวันที่ 14 ซึ่งวันที่ 14 แอดให้วิ่งรูดที่ 9 7 3 ไปนะคะ วิ่งรูดที่ 9 ที่ 7 ที่ 3 ไปเนาะเน้นไปที่ 9 นะคะ ถ้าใครนำ9ไปเป็นแนวทางเนาะก็จะได้รอบแรกรอบเฉพาะกิจนะคะ รอบพิเศษ แต่ตัวจับคู่แอดไม่มีนะคะพี่ๆจ๋า แล้วก็เด่นที่ 7 นะคะ ถ้าใครนำ7ไปเป็นแนวทางไปวิ่งไปรูดก็จะได้ใน 7557 นะคะสำหรับ 3 วันนี้หลุดไปนะคะพี่ๆจ๋า ตัวจับคู่แอดก็หลุดไปเช่นกัน อันนี้ก็มาแบบกลับหัวเนาะวันนี้แอดไม่ได้เขียนให้นะคะ แอดก็ว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะแอดก็เขียนไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากจะกลับหัวตัวที่แอดเน้นนะคะ มาเฉพาะวิ่งรูดที่ 9 แล้วก็ 7 เนาะวันนี้จับคู่พลาดไปนะคะ ตามต่อกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ 15 ย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงเนาะแอดก็ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ มาดูตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะสำหรับรอบวันที่ 15 เด่นสุดแอดให้เด่นไปที่ 3 นะคะ 7 2 นะคะ วิ่งรูดไปที่ 3 นะคะ3ตัวนี้ทั้ง 3 ทั้ง 7 ทั้ง 2นำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าหรือใครจะจับวินในนี้นะคะ มาดูกันตัวเด่นแต่ละตัวมีตัวไหนกันบ้าง อันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4หน่วยเช่นกันนะ เด่นที่ 3 แอดให้ไปที่ 3 4 3 8 นะคะ 7 8 7 9 2 4 2 6 นะคะ มาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในรอบนี้นะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ 3 นะแอดเน้นไปที่ 38 นะคะ 79 แล้วก็ 24 นะคะใครไม่ชอบ 79 ก็อย่าลืมเป็น 76 นะวันนี้แอดเขียนให้นะคะมีคู่เดียว นะคะ ใครไม่ชอบก็จับวินใน 3 ตัวนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ